คือจากเกมเลือดเดือดกลายเป็นเกมเศร้าไปเลยพอเปิด BGM นี้ที <laughs> เปิด BGM นี้ทีแบบทุกอย่างมันดูมัวหมองไปหมดเลยนะ อ่ะ มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเข้าเกมเลย ชึบ 皆さんこんにちは。私はモラドレヴァンパイアマリアベルレンでどうぞよろしくお願いしますね。ถ้าไลฟ์หมุนบอกว่านะคะ ช่วงนี้กำลัง test อะไรหลายๆอย่างอยู่ สวัสดีคุณคาซึมะด้วยนะคะ เพลงกับท่านั่งของตัวละครเหงามากครับ <laughs> สวัสดีคุณอาร์ตด้วยนะคะ <laughs> เอ่อไลฟ์หมุนไหม เหมือนไลฟ์จะหมุนนะ สวัสดีคุณ Negative Zero ด้วยนะคะ ตอนนี้คือไลฟ์หมุนไหมคะไลฟ์ไลฟ์ยังไม่หมุนเนาะ โอเค สวัสดี สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีคุณแล้วก็ด้วยนะ เรื่องมันเกิดจากว่าเรนอัพเลเวลการ์ดจอใช่ไหมคะ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยเรนไปอัดไปอัดไปอัดคลิปเอ่อ Shadow of the Tomb Raider แล้วทีเนี้ยก็คือค้างแบบคอมค้างไปเลยอะเรนก็ยังไม่ได้เล่นเกมอะไรต่อใช่ไหม ทีเนี้ยเรนวันเนี้ยเรนว่าจะหยุดพักแล้วก็นั่งเล่น Elden Ring สบายๆค่ะ ค่อยๆเก็บเวลอะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นว่า El El Elden Ring คือแบบว่ามีปัญหา performance มากเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวกระตุก เดี๋ยวค้าง อ่านในเมื่อกี้ก็กระตุกเห็นปะเดี๋ยวกระตุก เดี๋ยวค้าง เดี๋ยว frame rate ตกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเออ เดี๋ยวลองมา setting ใหม่แล้วลองลองมาไลฟ์ดูว่ามันมีปัญหาไหม คือตัวการ์ดจอเนี่ยก็ไม่ได้วิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ วิ่งแค่ราวๆครึ่งเดียวสิบเนี่ยกระตุกฮะ กระตุกบ่อยมากเลยค่ะเห็นปะ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ว่าไลฟ์ที่แล้วกระตุกหรือเปล่านะคะ แต่ว่าตอนนี้คือกระตุกหนักมากเลย หรือยังไง หรือ เอส เอส ดี เสียหรือเปล่าคะ คิดว่าไง ชุมไลฟ์แล้วครับ อย่างอย่างใช่ อันนี้ อันนี้คือกระตุกใช่ไหมคะเนี่ย คือมันกระตุกบ่อยมากเลยอะ เรนเรนก็เลยเรามา test กับ Elden Ring ก่อน อืม ถ้าเกิดมันกระตุกเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะต้องแบบว่า ยังไงดี อาจจะต้องไปลองเช็คหลาย ๆ อย่างนะคะ เพราะว่าเรนเพิ่งจะถอดทำความสะอาดไปเมื่อเมื่อไม่นานมานี้นะราวๆสามสี่วันเนี่ย แต่ก็ไม่ได้เรนก็ไม่ถอดเรนก็ไม่ได้ถอดตัวการ์ดจอหรือว่าแรมออกนะคะเรนเป่าแค่เอามาเป่าพัดลมด้านด้านหน้า แล้วก็ ส่วนมากจะทำสะส่วนมากจะทำความสะอาดพัดลมซะมากกว่าแล้วไงแล้วไงกระตุกก็ไม่รู้แฮะ Windows อัปเดตหรือเปล่าอ๋อใช่ค่ะก็ Windows อัปเดตพร้อมพร้อมกับ driver การ์ดจอละค่ะ <laughs> Windows อัปเดตพร้อมกับ driver การ์ดจอมันก็เลยกระตุก แต่ว่าเรนเช็คแล้วนะคะก็คือ คือไม่รู้ว่ามันปัญหาเราตอนนี้คือที่ Windows หรือว่าเป็นที่ driver การ์ดจอกันแน่ คอมบอกได้เวลาอัปเกรดเดี๋ยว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 เพิ่งซื้อมาได้ห้าเดือน <laughs> เพิ่งเพิ่งซื้อมาได้ห้าเดือนกับอีกห้าเดือนห้าเดือนกับอีกหนึ่งสัปดาห์เองค่ะ จะจะอัพแล้วเหรอ <laughs> จะจะอัพแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเล่นให้ดูค่ะว่าเกมมันกระตุกมากเลย ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะ อันนี้เรนก็ไปปรับ setting setting มาใหม่แล้ว เพราะตอนแรกตัวเกมเขาปรับภาพเป็น ทู เค ให้เรนเลยนะ อันนี้ก็ปรับลงมาบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะไหวแค่ไหน ตอนนี้เรนก็เดินซนๆมาอยู่แถวนี้นะ ก็เดี๋ยวลอง test สเปคเครื่องไปในตัวเลยแล้วกันนะ ในตอนนี้ ลงลง driver การ์ดจอใหม่ ลงลงไปแล้วค่ะ เมื่อวานลงไปแล้วนะ เมื่อวานเรนเช็คไปแล้วอะแต่มันก็ยังมีปัญหาอยู่ ก็เลยว่าเดี๋ยวลองไลฟ์ดูไลฟ์เกมนี้ดู อันนี้คือต้องไลฟ์แบบไม่เปิดโมเดลด้วยนะ แต่ว่า เมื่อวานเนี่ยเรนเปิดโมเดลตอนที่เล่น เล่นไลฟ์เออ Shadow of the Tomb Raider ค่ะ เรนเปิดโมเดลนะ มันก็เลยอาจจะ ค้างหรือเปล่า แต่ว่า frame rate วิ่ง สองร้อย มันก็ไม่น่าเกี่ยวนะคะ frame frame rate วิ่ง สองร้อย นี่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราดูว่าจะว่าจะกระตุกไหม เพราะว่าก่อนนั้นก่อนหน้านี้นี่คือกระกระตุกแบบกระตุกเล่นไม่ได้เลยค่ะ มาดูว่าคราวนี้จะจะกระตุกหรือเปล่า ถ้าเกิดกระตุกหรือว่าไลฟ์หมุนช่วยแจ้งหน่อยนะคะ ช่วยแจ้งหน่อยนะ ไม่งั้นก็ไม่รู้ว่าจะอะไรยังไง อืม อืม แต่แต่แต่พอรู้สึกว่าพอ setting ใหม่แล้วเนี่ย มันจะดูกระตุกน้อยลงนะคะ แต่เรายังไว้วางใจไม่ได้ อาจจะต้องสู้บอสสักตัวหนึ่ง ตอนเอฟเฟกต์แสงอะไรพวกนี้มาคือมันกระตุกมากเลยค่ะ กระตุกแบบอะไร คือการ์ดจอก็ไม่ได้ทำงานหนักอะไรนะ ซี พี ยู ก็ด้วยค่ะ ตอนตอนนี้การ์ดจอทำงานอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่ออุณหภูมิ ห้าสิบแปด ถือว่าเย็นนะคะ แล้วก็ ซี พี ยู เนี่ยทำงานอยู่แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปค่ะอันเนี้ยกระตุกละกระตุกละ มันกระตุกข้ามฉากเอาเอาเอาตัวอะไร <laughs> ตัวอะไรเนี่ย มันกระตุกข้ามฉากหรือเปล่านะ หรือเพราะว่าแบบว่าเรนไม่ได้เล่นเกมนี้นานแล้วพอมาเล่นมันก็เลยโหลดฉากใหม่อะไรอะไรอย่างงี้ป่ะคะ อย่างนั้นป่ะ แต่แต่ว่ามันกระตุกมากเลยนะกระตุกแบบกระตุกเกินไปอะก่อนหน้านี้กระตุกจนเล่นไม่ได้เลย แสงสีเสียงแล้วครับแรมล่ะครับแรมเรนสามสิบสองค่ะ คือตัวแรมเนี่ยสามสิบสองก็คิดว่าน่าจะไหวนะ เพราะว่า Elden Ring นี่ใช้แรมแค่สิบหกหรือเปล่านะ แล้วก็เรนก็ไม่ได้เปิด Ray Tracing ด้วยนะคะเนี่ย เนี่ยเรนไม่ได้เปิด Ray Tracing ด้วยนะ <laughs> ถ้าเกิดเปิด Ray Tracing เนี่ยโอเคว่าไปอย่างว่าอาจจะไม่ไหวแต่อันนี้คือยังไม่ได้เปิด Ray ด้วยนะ แต่ลองไปหาบอสสักตัวดูค่ะเผื่ออาจจะ กระตุกจังหวะสู้บอสนะ ไม่งั้นนี่เดี๋ยวอาจเดี๋ยวอาจจะไม่กล้าไลฟ์ Ninja Gaiden ต่อ ระหว่าง Ninja Gaiden กับ Elden Ring เนี่ยคุณคุณคิดว่าอะไรกินเครื่องกว่ากันคะ เรียกว่า Elden Ring เพราะว่า Elden Ring เนี่ย ต้องใช้พลังดิบอย่างเดียวเลยนะคะคือพลังดิบในการเล่นอย่างเดียวเลยอะ คือน้องไม่มีน้องไม่มี ดี แอล เอส เอส อะค่ะ น้องน้องน้องไม่มีน้องไม่มี frame gen อะ <laughs> ใช่ไม่ ตัว Elden Ring เขาไม่ไม่มี frame gen แต่ไอเนี่ยอย่าง Ninja Gaiden อย่างเงี้ยเขามี frame gen ให้ใช่ไหมอะ มันก็เลยแบบ คุณภาพต่างกันหรือเปล่า อ่ะกระตุกอีกแล้ว เนี่ยกระตุกต่อเนี่ย <laughs> คือถ้าเกิดเรนทำอะไรที่มันเร็วๆอย่างเงี้ยแบบกระโดดขึ้นม้าอะไรเงี้ยจะกระตุกค่ะโอ้เห็นปะเห็นปะกระตุกอีกแล้ว โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม ก็ยังก็ยังคงกระตุกอยู่ เดี๋ยว คืนนี้เนี่ยอาจจะต้องไปลอง test ดูแล้วค่ะว่า เกิดอะไรขึ้นนะ ทำไมถึงกระตุกขนาดนี้ บอสแน่เลยค่ะคิดว่าอันนี้ไงเจอบอสพอดีเลย ลองสู้บอสดูแล้วกันดูซิว่าจะกระตุกมากแค่ไหน โอ้โหยังไม่เริ่มสู้ก็ก็ก็ ยังไม่ทันเริ่มสู้ก็ค้างแล้วอ้อค้าง อ้อเอาค้างค้างเลย <laughs> ยังไม่ทันเริ่มสู้ก็ค้างแล้ว อ๋อค้างอีกแล้วอันนี้ค่ะอาการอาการออกชัดเจนเลยเห็นปะ อาการออกชัดเจนมากๆ เอส เอส ดี หรือเปล่าคะอย่างนี้อาการอาการจาก เอส เอส ดี ปะ คือมันดูกระตุกเกินไปหน่อยอะคิดว่านะ โอ้กระตุกกระตุกกระตุก <laughs> กระตุกต่อเนื่อง <laughs> กระตุกจนหลบท่ามาไม่พ้นเลยทีเดียว โอ้แย่ละ โอ้โอ้โอ้ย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 แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ้าเอฟเฟกต์เยอะสิปกติก็กระตุกแต่แย่อยู่แล้ว <laughs> ถ้าเอฟเฟกต์เยอะอีก กระตุกกระตุกไม่หยุดเลย <laughs> เออจนได้ <laughs> ทุกคนพอจะเห็นอาการไหมครับว่ามันกระตุกมากๆเลย กระตุกแบบว่ากระตุกจนแบบว่า กระตุกจนแทบเล่นไม่ได้ค่ะในหลายในหลายๆใช่มีแหลกๆนะ สวัสดีคุณโยชิโนะนะคะ สวัสดีคุณเอ่อ คุณสาหัสเหรอคะอันอันนี้คุณคุณเขียนชื่อให้ใช่ไหม มีเหตุผลในการแพ้แล้ว พี ซี เลง เวลาของข้ามาถึงแล้วสวัสดีคุณเอกนันด้วยนะคะ ไม่อาการมันออกหลังจากหลังจากอัพอัปเกรด Windows กับ driver การ์ดจอเนี่ยก็เลยไม่มั่นใจว่ายังไงเนี่ยกระตุกมากเลย แต่เมื่อวานทำ พี ซี ค้างไปเลยนี้ก็เลยแบบใจหวั่นไม่ค่อยดี <laughs> อ๋อกระตุกหนักมากดูดูดู ใจเย็นสิเพิ่งจะซื้อมาได้ห้าเดือนเอาแล้วเหรอ <laughs> เอาแล้วเหรอหือ หือ เออเออโอ้กระตุก <laughs> มันจะหลบท่าบอสยังไงดี กระตุกขนาดนี้โอ้ย <laughs> ปรับภาพลงไหมเดี๋ยวลองดูก็ได้ค่ะปรับภาพลองลงไหมประเด็นคือมันมันไม่น่าเกี่ยวกับคุณคุณภาพภาพแบบนี้อาจจะลองดูเพราะว่าการ์ดจอยังวิ่งไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำไปนะยังแทบไม่ได้ใช้งานเลย อะถ้าเกิดปรับต่ำสุดแล้วยังกระตุกนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเจอกัน โอ้โหโอ้โอ้ใจเย็นๆนะเข้าเกมใหม่กัน <laughs> เข้าเกมใหม่กัน แต่ว่า จะว่ายังไงดีถ้าเกิดปรับต่ำแล้วไม่เป็นเนี่ยแล้วปรับสูงเป็นแสดงว่ายังไงการ์ดจอก็มีปัญหาอยู่ดีค่ะ เพราะว่าตอนที่เลนไลท์ตอนที่เลนได้คอมมาแล้วเลนไลท์ทุกคนจำได้ไหมว่ามันลื่นนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเพิ่งได้คอมมาก็ได้รู้สึกว่าช่วงสองสัปดาห์ที่แล้วอ่ะเลนเลนก็ไลฟ์ Elden Ring ใช่ไหม มันก็ยังไม่กระตุกอะไรนะคะ แต่ดูเหมือนจะกระตุกน้อยลงนะ การ์ดจอก็ทำงานน้อยลงด้วยตอนนี้การ์ดจอทำงานอยู่แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมค่ะตอนนี้ กดผิดกดผิดกดผิด <laughs> แต่ว่าอาการอาการกระตุกจะหายลงนะ อืมกดผิดกระตุกอยู่ดีค่ะกระตุกอยู่ดีเมื่อกี้เห็นละ มีจังหวะกระตุกอยู่ดีนะ ถึงถึงจะน้อยลงกว่าตอนที่เล่นอ่าตอนที่ที่เล่นกราฟิกสูงก็เถอะ อ่ะกระตุกรอบที่สอง โอ้ แต่พอปรับภาพลงแล้วอาการกระตุกน้อยลงนะ อุ้ย โดนได้อ้าวโดนโดนมอนตายไปด้วยเลย กระตุกรอบที่สามอืมกระตุกจังหวะกระตุกรอบที่สี่อะ กระตุกสี่ครั้งละ <laughs> เออ โอ้ย โอ้ยตาย กระตุกจนขยับไม่ได้เมื่อกี้ <laughs> กระตุกอยู่ดีค่ะค้างเลยวะกระตุกอยู่ดีกระตุกอยู่ดี ห้าศูนย์เก้าศูนย์รออยู่โอ้โหแสนห้าเอาเลยค่ะใครใครใครไหวไปก่อนเลย ใครไหวไปก่อนเลย หลบผิวแล้วเริ่มเจ็บเพราะกระตุกสวัสดีค่ะสวัสดีคุณอิทธิวัฒน์ด้วยนะคะการ์ดจอแบบว่าคุณภาพยังสู้ชีวิตหน่อยหน่อยนี้เอง ตอนนี้เนี่ยเรนใช้อ่ะถ้าเกิดเดี๋ยวบอกสเปคให้แล้วกันนะอ่าสเปคเครื่องของเรนตอนนี้คืออ่า ซี พี ยู ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ แล้วก็การ์ดจอคือ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ของ ASUS ตัว สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ASUS ตัวตัวสีขาวนะคะอ่า เอ่อแรมเนี่ยส่วนแรมนี่เป็นแรม T-Force สามสิบสองกิก เอ่อแล้วก็ แต่ว่าตัวฮาร์ดดิสก์เนี่ยเรนมีสองตัวก็คือมีตัว ห้าร้อยกับตัวหนึ่ง ที บี ค่ะหนึ่ง ที บี T-Force อ่ะเนี่ย ซึ่งเรนลงตัวใน ลงในไอ้นี่นะคะ ลงในตัวตัว SATA นะ ลงใน เอส เอส ดี SATA นะคะไม่ได้ลงใน เอส เอส ดี ที่เป็น เอ็ม ทู นะ ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวหรือเปล่า แต่อาการกระตุกมันเหมือนฮาร์ดดิสก์เสียไงไม่รู้ <laughs> ซี พี ยู ใช้เท่าไหร่ ซี พี ยู ตอนตอนเข้าเกมมาอันนี้คืออันนี้คือภาพระดับสูงนะคะ ตอนนี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเล่นอันนี้ดีกว่า เล่นไปเปิดอีกอีกโหมดนึงดีกว่า ถ้าเกิดเป็น Windows Capture คุณจะเห็นว่า เอาเดี๋ยวก็ผิดก็ผิดก็ผิดถ้าเกิดเป็น Windows Capture เนี่ยคุณจะเห็นว่าอะไรยังไงนะคะสักครู่นะ เอ๊ะเปิดด้วย Windows Capture ไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะ ทำไมครับไม่ให้เรนเปิดด้วย Windows Capture ฮะ อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเรนอธิบายให้ฟังแล้วกันนะเอ่อตอนตอนนี้เนี่ยการ์ดจอวิ่งอยู่ราวๆหกสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์อ่าอุณหภูมิห้าสิบแปดอ่าเพิ่มมาแล้วเพิ่มมาแล้วเพิ่มมาห้าสิบแปดแล้วแล้วก็ ซี พี ยู วิ่งอยู่ราวๆสี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะเนี่ยกระตุกแล้วกระตุกแล้ว ซี พี ยู วิ่งสี่สิบโอ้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 หนักหนัก <laughs> แต่พอภาพสูงว่าเห็นได้ชัดว่ามันกระตุกออกกลับมาคู่นี้นะ ซี พี ยู วิ่งอยู่ราวๆสี่สิบ สี่สิบห้าค่ะตอนนี้ ยังยังไม่ถึงห้าสิบนะเหมือนมันรันตัว ซี พี ยู ได้ได้ได้ไม่เต็มที่อ่ะ รอบนี้เอาแบบมาเลเนีย no hit เลยไหมคุณ <laughs> อีกอย่างคือลองถอดตัวอัปเดต Windows ดูครับ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ สี่ศูนย์หกศูนย์เหรอ เออ สี่ศูนย์หกศูนย์ครับพูดผิดพูดผิด เป็น ASUS สี่ศูนย์หกศูนย์นะคะออกกระตุกกระตุกกระตุกอะไรขนาดนั้น <laughs> เดี๋ยวลองไปถอดตัว driver การ์ดจอดูดูแล้วกันเนาะอ่ะ เดี๋ยวสักก็ต้องก็ต้องกดออกเกมใช่ไหมคะอย่างนั้นอ่ะ ต้องกดออกเกมใช่ไหมแล้วก็ driver เดี๋ยวสักครู่นะคะถ้าเกิดเป็น Windows Capture น่าจะเห็นปะ Windows Capture นี่ไม่เห็นอะไรเลยฮะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วโอเคอ่ะ เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเลยออกเกมก่อนนะแล้วก็มาเข้าหน้าจออัปเดตให้ดู เพราะว่ามันกระตุกหนักมาก <laughs> เราทานหมูกระทะต่อก่อนนะบ๊ายบายโอเคค่ะ โอเค ก็เนี่ยเดี๋ยวกดอัปเดตใหม่แล้วกันนะ ติดตั้งไป เดี๋ยวเลยเพิ่งจะกดติดตั้งไปเอ๊ะอัปเดตไปเมื่อเมื่อวันที่สามสิบเดือนที่แล้วเนี่ยค่ะ ลองติดตั้งใหม่ ทางนี้มาเลเนียเฟรมแรกก็ลงไปนอนแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาดูย้อนหลังนะโอเคค่ะ หรือหรือหรือยังไงครับเพราะว่าเขารีบเอาเอา driver มาให้ห้าศูนย์หรือเปล่านะสี่ศูนย์ก็เลยกระตุก <laughs> เดี๋ยวต้องลองดูค่ะว่ามันจะหายไหมนะ เพราะว่า ไลฟ์ที่แล้วเนี่ยคือไม่กระตุกเลยนะคะคือยังเล่นได้ชิวๆเมื่อวานตอนเล่น Ninja Gaiden ก็ไม่มีอาการกระตุกอะไรนะ หรือเพราะว่ามีปัญหาเฉพาะพลังดิบหรือเปล่าคะ อาจจะเพราะพลังดิบอย่างเดียวปะ เดี๋ยวรอตั้งค่าไปก่อน คือแบบอย่านะอย่าให้โกรธนะเดี๋ยวขาย พี ซี ทิ้งซื้อโน้ตบุ๊กสามศูนย์ห้าศูนย์ <laughs> เอ้ยขาย พี ซี ทิ้งซื้อโน้ตบุ๊กห้าศูนย์ห้าศูนย์มานะเดี๋ยวก่อนนะ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ยังไม่ออกเลยโน้ตบุ๊กน่าจะออกราวๆไอ้นี่ค่ะน่าจะออกราวๆ คิดว่าน่าจะราวๆเดือนเอ่อเดือนหน้าปลายเดือนหน้าหรือไม่ก็เดือนเมษายนเลยนะโน้ตบุ๊ก จริงๆเรนสนโน้ตบุ๊กแบบว่าถ้าเกิดจะซื้อเนี่ยขอเป็นสี่ศูนย์ห้าศูนย์หรือว่าสี่ศูนย์หกศูนย์ที่มันร้อยวัตต์ขึ้นแล้วกันนะขอก็พอใจแล้ว จงใจทำให้รุ่นเก่ากระตุกคนจะได้ซื้อรุ่นใหม่ฉลาดมากเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณคุณก็คิดลบไปบางทีเอาไปกี้เลยพูดเองไม่ใช่เหรอ <laughs> เออ มันจะมีคนจริงมันจะมีคนซื้อจริงเหรอราคาเป็นแสนนะถ้าเกิดเป็นมันจะมีราคาสี่ห้าหมื่นอยู่ค่ะเราเห็นในกลุ่มอ่ะก็มีคนซื้อราคาราคาสี่ห้าหมื่นอยู่เอออยู่บ้างนะ